ใครชอบดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนควรดูไว้ นี่คือสิ่งที่ส่งผลประโยชน์ดีๆต่อสุขภาพคุณอย่างไม่น่าเชื่อ สวัสดีครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบวิดีโอคลิป เน้นสาระกระชับได้ใจความ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ น้ำมะนาวอุ่นๆสักแก้วในช่วงวัน หลายคนต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากครับ แต่คุณจะทราบไหมว่าการดื่มน้ำมะนาวแต่ละช่วงเวลาก็มีปัจจัย และมีสาเหตุในการทำให้คุณสุขภาพดีด้วยกันทั้งนั้น แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับการดื่มน้ำมะนาวเพื่อสุขภาพในช่วงเวลาอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือช่วงเวลาก่อนนอนครับ ซึ่งหลายคนนิยมดื่มแต่ไม่เข้าใจว่าประโยชน์ที่แท้จริงของมันมีอะไรกันบ้าง วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับประโยชน์ที่แท้จริงของการดื่มน้ำมะนาวก่อนนอน ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพคุณอย่างแน่นอน อันดับแรกครับ การดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนสามารถช่วยลดความอ้วนได้จริงไหม คำตอบนี้ผมสามารถตอบได้แบบเต็มร้อยครับว่าเพียงแค่มีส่วนช่วยเท่านั้น เพราะว่าน้ำมะนาวนั้นไม่มีประสิทธิภาพในการช่วยเผาผลาญไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังในร่างกาย แต่เพียงแค่ว่าสามารถช่วยกำจัด สิ่งสกปรกและไขมันตกค้างในลำไส้และกระเพาะอาหารได้เท่านั้น การที่เรารับประทานน้ำมะนาวหรือดื่มน้ำมะนาวตอนช่วงก่อนนอนประมาณ 1 แก้ว ถ้าเป็นน้ำมะนาวอุ่นๆตอนช่วงเช้าจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นและขับถ่ายได้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น ซึ่งทำให้คุณนั้นมีสุขภาพดีและสามารถกำจัดอุจจาระตกค้างและสามารถช่วยทำให้น้ำหนักตัวของคุณลดได้ครับ แต่ไม่สามารถช่วยกำจัด หรือช่วยในการเผาผลาญแคลอรี่ได้โดยตรงนะครับ รวมไปถึงไขมันในหลอดเลือดก็ไม่ได้ช่วยอีกด้วย ประโยชน์อย่างที่2ครับ น้ำมะนาวนั้นที่กล่าวอ้างตอนช่วงแรกที่บอกว่าดื่มก่อนนอนและไปขับถ่ายตอนเช้านั้นเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าในมะนาวนั้นมีกรดอ่อนๆที่สามารถช่วยกระตุ้นระบบการขับถ่ายของเราได้เป็นอย่างดี พร้อมทั้งยังมี สารที่เป็นสมุนไพรที่ช่วยในการดูแลสุขภาพ หรือเรียกว่ายาปฏิชีวนะแบบสมุนไพรแบบอ่อนๆครับ ซึ่งสามารถช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ และกระเพาะอาหารรวมไปถึงระบบขับถ่ายของเราให้ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถ้าหากคุณดื่มเป็นประจำ 3 ครับ น้ำมะนาวอุ่นๆก่อนนอนนั้นสามารถช่วยดูแลสุขภาพของลำคอและกล่องเสียงได้ มีงานวิจัยกล่าวอ้างว่าผู้ที่จิบชามะนาวอุ่นๆก่อนนอนเป็นประจำสามารถช่วยดูแลสุขภาพกล่องเสียงของคุณและป้องกันอาการอักเสบได้ เพราะว่าในน้ำมะนาวนั้นมีกรดอ่อนๆและสมุนไพรทางด้าน การดูแลสุขภาพเหมือนกับยาปฏิชีวนะแบบธรรมชาติ ซึ่งลดอาการอักเสบของลำคอและสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอได้อีกด้วยครับ ประโยชน์ข้อที่ 4 ของการดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆก่อนนอนนั่นก็คือสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ เครื่องดื่มหลายชนิดครับที่มีส่วนผสมของวิตามินซีและน้ำมะนาวอุ่นๆก็มีวิตามินซีสูงเช่นเดียวกัน ซึ่งสามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ทำให้คุณรู้สึกกระฉับกระเฉงและสามารถป้องกันอาการเจ็บป่วยในอนาคต คุณจะไม่มีสภาวะตัวร้อนหรือกระสับกระส่ายเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบง่ายๆ เพราะว่าเพียงแค่คุณดื่มน้ำมะนาวก่อนนอนวันละ1แก้ว ก็สามารถช่วยดูแลสุขภาพและองค์ประกอบโดยรวมได้ นอกจากนี้ยังสามารถช่วยกำจัดของเสียตกค้างที่สามารถทำให้คุณมีอาการเจ็บป่วยได้ นั่นก็คืออาการท้องเสียหรือแบคทีเรียที่ปนเปื้อนกับอาหาร ก็สามารถช่วยดูแลและทำให้ปัญหาเหล่านั้นทุเลาลงได้ เพียงแค่ดื่มน้ำมะนาวอุ่นๆทุกวันก่อนนอนครับ ประโยชน์อย่างที่ 5 นั่นก็คือสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสและเปล่งปลั่งได้ วิตามินซีในมะนาวมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากครับ จึงสามารถช่วยลดอาการริ้วรอยจากสิวและริ้วรอยหมองคล้ำ รวมไปถึงปัญหาหน้ามันก็สามารถช่วยได้ เพียงแค่คุณดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำก็สามารถมีสุขภาพดีได้แล้วครับ และการดื่มน้ำมะนาวที่ถูกต้อง เราก็มีวิธีการชงดื่มให้ได้สุขภาพดีสำหรับการชงน้ำมะนาวอุ่นๆดื่มตอนช่วงก่อนนอนแบบถูกวิธีให้ได้ผลดีเต็มร้อยมาฝากกันครับ วัตถุดิบที่คุณควรจัดเตรียมจะมีดังต่อไปนี้ครับ 1. มะนาวสไลด์ประมาณ 1 ลูก 2. น้ำผึ้งประมาณ 10 ช้อนโต๊ะ 3. ภาชนะก้นแบนสามารถปิดฝาได้สนิท เข้าสู่ขั้นตอนการทำครับ ให้คุณนำมะนาวที่คุณจัดเตรียมไว้ ที่เป็นแผ่นสไลด์บางๆนำมาวางไว้ในขวดโหล หรือในภาชนะที่เราจัดเตรียมไว้และมีฝาปิด เมื่อวางเสร็จแล้วให้เรียงตัวกัน วางเป็นแถว หลังจากนั้นก็เอาน้ำผึ้งราดลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยปิดฝานำใส่ตู้เย็น แช่ทิ้งเอาไว้ประมาณ 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นก็สามารถนำมาชงเป็นน้ำมะนาวดื่มได้ ขั้นตอนการชงน้ำมะนาวอุ่นๆ ที่ดีต่อสุขภาพจะมีดังต่อไปนี้ครับ ให้คุณนำมะนาวที่คุณจัดเตรียมเอาไว้นำมาวางไว้ในเหยือก ถ้าหากคุณต้มน้ำร้อนประมาณ 1 ลิตร ให้ใส่ชิ้นมะนาวประมาณ 6-7 ชิ้น และถ้าหากชง 1 แก้วชา ให้ใช้มะนาวสไลด์ 1 ชิ้นก็เพียงพอแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาให้คุณกดน้ำอุ่นลงไป น้ำนั้นไม่ควรจะมีอุณหภูมิเกิน 50 องศา เพราะว่าอาจจะทำให้วิตามินและธาตุหลากหลายตัวที่อยู่ในมะนาวและน้ำผึ้งหายไปครับ เมื่อคุณราดเทน้ำอุ่นลงไปแล้ว ให้คุณใช้ช้อนหรือที่คน คน สักครู่หนึ่งประมาณ 1 นาที หลังจากนั้นให้คุณยกดื่มครับ ข้อแนะนำในการดื่ม ควรจะชงแล้วดื่มทันทีไม่ควรปล่อยไว้นานเกิน 30 นาที เพราะอาจจะทำให้วิตามินและแร่ธาตุบางส่วนที่อยู่ในมะนาว และวิตามินแร่ธาตุที่อยู่ในน้ำผึ้งสลายหายไป โดยเฉพาะวิตามินซี ซึ่งจะมีประโยชน์มากหลายๆด้านในการช่วยดูแลสุขภาพ และการนำไปใช้งาน กับร่างกายก็จะด้อยประสิทธิภาพลงไปด้วยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับประโยชน์และสรรพคุณดีๆ จากน้ำมะนาวในครั้งนี้ที่เรานำมาฝากกัน หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และถ้าหากคิดเห็นต้องการติชมประการใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปครับ ผมยินดีน้อมรับคำติชมทุกประการครับ เพื่อนำไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าสำหรับวิดีโอคลิปนี้ สวัสดีครับ